วิธีทำการลาผ่านเอป TimeMint วิธีทำรายการลาแบบครึ่งวัน ไปที่เอป TimeMint เลือกบันทึกการลา จากนั้นตรวจสอบสิทธิ์วันลาคงเหลือก่อนที่จะทำรายการลา จากนั้นระบุประเภทรายการลา ตัวอย่าง เช่น ลากิจครึ่งวัน เลือกประเภทของเวลา ถ้าเราจะลาครึ่งวันต้องเลือกลาเป็นชั่วโมง จากนั้นใส่รายละเอียดให้เรียบร้อยคือ 1 วันที่ต้องการลา 2 เวลาเริ่มต้นการลา 3 เวลาสิ้นสุดการลา 4 อย่าลืมใส่รายละเอียดในการลาด้วยนะ เมื่อใส่รายละเอียดครบถ้วนแล้วอย่าลืมแนบภาพถ่ายหรือภาพประกอบการลาด้วยนะ ใส่รายละเอียดครบถ้วนแล้วกดตรวจสอบและกดบันทึก ข้อมูลก็จะถูกส่งไปยังหัวหน้า บนแอปจะแสดงสถานะเป็นรูปนาฬิกาทรายระหว่างที่รอหัวหน้างานอนุมัติ เมื่ออนุมัติแล้วไอคอนจะเป็นสีเขียว วิธีทำรายการลาแบบเต็มวัน ไปที่แอป TimeMint แล้วเลือกเพิ่มบันทึกรายการลา จากนั้นตรวจสอบสิทธิ์วันลาคงเหลือ กดเพิ่มบันทึก จากนั้นระบุประเภทรายการลาเลือกลาป่วยประเภทของเวลาเลือกลาเป็นวัน ระบุรายละเอียดของรายการ 1 ระบุวันที่เริ่มต้น 2 ระบุวันที่สิ้นสุด 3 ใส่เหตุผลประกอบการลา เมื่อใส่รายละเอียดเหตุผลเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมแนบภาพประกอบรายการลาไม่ว่าจะเป็นใบรับรองแพทย์หรือเอกสารที่ยืนยันว่าเราป่วย เมื่อแนบภาพประกอบเรียบร้อยแล้ว ตรวจสอบรายละเอียดและกดบันทึกได้เลย รายการลาก็จะถูกส่งไปยังหัวหน้า รอหัวหน้าอนุมัติรายการ เมื่อหัวหน้าอนุมัติเรียบร้อยแล้วก็จะเปลี่ยนสถานะรายการเป็นสีเขียว วิธีทำรายการลาแบบชั่วโมง กดเพิ่มบันทึกรายการลา ตรวจสอบสิทธิรายการลาคงเหลือ กดเพิ่มบันทึก ระบุประเภทรายการลาเลือกลากิจ ระบุประเภทของวันเลือกลาเป็นชั่วโมง ใส่รายละเอียด 1 วันที่ต้องการลา 2 เวลาเริ่มต้น 3 เวลาสิ้นสุดการลา 4 ระบุเหตุผลในการลาด้วยนะ เมื่อระบุรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว ไปแนบภาพถ่ายประกอบการลากันเลย เลือกภาพถ่ายที่เราต้องการระบุ จากนั้นกดตรวจสอบข้อมูล กดบันทึก ข้อมูลรายการลาก็จะส่งไปยังหัวหน้า จากนั้นรอหัวหน้าอนุมัติรายการ ถ้าหัวหน้าอนุมัติรายการเรียบร้อยแล้วจะเปลี่ยนเป็นสถานะสีเขียว